สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้ มาเลยมาอีกแล้วเด้อพี่น้อง มาย้ำคำย้ำคำครับ เรามาชมบรรยากาศตอนค่ำครับ บรรยากาศอันเพิ่นยกย่อครับพี่น้อง บรรยากาศเพิ่นยกสะดุ้งครับ นี่ครับเพิ่นยกสะดุ้ง หาปลากลางคืนครับพี่น้อง
นี่มันเตาลง
น้ำเบาลงเด้
แม่ที่
น้ำเบาลงแล้ว เอ้ยยายเจ้าไปฮอดใส่แล้ว
น้ำไฟแล้วน้ำน้ำบ่อน้ำ
น้ำหน่อยลงแล้ว น้ำหน่อยลง <laughs> กินข้าวไปครับ <laughs> ครับบรรยากาศ <laughs> บรรยากาศครับพี่น้อง กำลังกำลังล้อครับกำลังล้อ เพิ่นจะยกความกัน เพิ่นยกความกัน เอายกขึ้นแล้วครับ
นี่เป็นช่างไฟ
เออช่างไฟ ผมว่า ช่างไฟ น้ำกำลังลดครับพี่น้องเพราะว่า ฝนมาตกอีกแล้ว ก็เลยน้ำน้ำก็ไหลออกไปก็จะหมดแล้ว แต่ว่า ผู้เพิ่นยกก็ได้หลายอยู่ครับ กำลังยกอยู่มื้อนี้ก็อาจจะเบิดคืนแล้วล่ะพี่น้อง เบิดคืนแหละครับ นั่นเอาเพิ่นยกอีกแล้ว พากันได้อยู่ครับ เอาพร้อมกันแล้วครับพี่น้องฮึบฮึบ พูดอ่ะโอ้ยพูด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 ได้พูด แมนมาบุ เห็นแต่สาวไว้ไว้ไว้อยู่ว่าเป็นป่า <laughs> อืม
เวลาที่แก่
ตรงนี้น่ะปลาขาว จับเอาเตี๋ย
ก็จับเอาตัว
แม่พูดจะเอาอยู่น้ำมัน
เออนี่หาจับเอางู มันเป็นปลาเกาหลีเดี๋ยวตกน้ำ ฮะ ยังไงนะ โอ้ หาจับเอา หางุ้มเอาพี่น้อง ข้างล่างเอาข้างล่างก็มีครับ ข้างล่างพี่เพิ่นก็ยังจับอยู่เราอยู่ บ่รู้ว่าคนไหนบ่เนี่ย นี่ ถ้าเป็นกลางคืนนี่เอาแหมาวันนะครับเนี่ยพี่น้อง แหมาวันอยู่ใต้เนี่ย น่าจะได้ครับ ครับบรรยากาศ พาเบิ่งทางนี้ พาเพิ่นที่ยังกินกัน <coughs> สมีป่ายนะพี่น้อง ปลาบืนขึ้นมาทั้งนี้ละ ตองมันก็ได้
พ่อ
หัว
น้ำหัว
พ่อ
<laughs> ครับ
เอา ไปอ่ะ
เดี๋ยว
เอาไป ไปเล่นนะ
เดี๋ยวที่จังไหนอาบน้ำแล้ว
เอาไปเล่นได้ ผมไม่ต้องที่มันถึงหัว
ว่าเขาจะว่า อย่างทาง
เพราะว่าอันนี้มันหลุดแล้ว
หืม
ออกไปหาบางไฟล่าง
พ่อนั่นมันหลุด
โอ้
มันจะทาย
วัดด้วยใช่ไหมเนี่ย
มันหลุด
อืม ครับ
หาบ่เห็นแล้วก็ยามมื้อคืนนี่คือ
โอ้ถือเอาไว้ เอาวางไว้ก็ได้
วางไว้ไหน
วางไว้นี่อ่ะ
มากับไผ
วางกับพ่อ
แม่บอกมา
อืม
แม่ไปโกไปน้ำนะ
นี่ครับกำลัง กำลังกำลังยกอยู่ครับเนี่ยครับ <laughs> นี่ไอ้บ่
พ่อไม่ได้อ่ะ พ่อ
ครับ ถือไว้แล้วเนาะ
ไม่ใช่ไปเลยนะ
โอ้อยู่ในนี่ก็มี ปลา
ปลากระชุบปะแม่
อยู่ในนี่แหละ <laughs> ดิ้นอยู่ในนี่แหละ
ไปจี้
มันเลยกวดมันคือ พยายามเหยียบฟ้าไว้ไหนไม่ไหน
เออ ไอ้ปลานี่เจ๊ปลา พูดอ่ะ โอ้ยพุ่น
ของแท้
ของแท้แล้วพูดอ่ะพูดอ่ะพูดอ่ะโอ้ยพี่น้องเอ้ย
ของแท้
บรรยากาศครับบรรยากาศ หาปลายังขึ้น พุ่นตั้งพุ่นเพิ่นกันยกพุ่น คืนนี้ก็สิเบิดคืนนี้แหล้วนะ
มันถึงน้ำแล้ว
น้ำน้ำมือแรง
น้ำมามือแรกนี่
พ่อเอาไปเก็บไว้ได้เหรอ
ไม่ยาก
เอาไปคือยัง หาปลามันขึ้นหัวดิ
หมุนข้างไงข้าง
ฮะ
เด็กตัว
<laughs>
พ่อ
ได้ค่ะ
พ่อ พ่อมันติดอะไรอ่ะ
บ่มีป่า บรรยากาศยามมื้อคืนครับ ทางนี้ก็ดังไฟไว้ทาแล้ว ฝนก็ตกเพราะฝนเต้ ได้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  ที่ดิน เอ้า มันหมุนเข้าไปยังไงป่าอันนี้น่ะ
ก็ส่วนเอามือส่วนทั้งใจเนี่ยเนาะ เออ
<laughs> โอ
เอ้อส่วนทั้งใจมันก็จะได้
นี่ มันหมุนเข้ามา หมุนเข้ามา
เพื่อนพาไปเฮ็ดได้สิไปเฮ็ดได้สิแต่ละบ้า แต่โตบ่ถูก
<laughs> นี่มันหมุนเข้ามางี้
ได้เวลา
อืม ได้อยู่ หาพี่เอาดิ
อ๋อก็เสียงเกตกันดีๆว่ามันไปดงบ่ได้
อ๋อ มันยังมาที่แรกเหยียบมันมุดลง ลงตรงนี้น่ะเนี่ย มันหมุนขึ้นมา
เนี่ยเนี่ยตัวนึงอ่ะ
ไหน
อืม
เอา ขนาดตัวนึงอ่ะ
อืม
เอามันหมุนขึ้นมาอีหลี
อืม มันใส่หัวใจ
เอากุ้ง กุ้งไฟนั่นลอยไปแล้วลอยไปแล้วตาแดง
ตาแดงๆแง่แม่ติ
นี่ไฟไฟไปแถวๆนี้บ้าง นี่หอยไฟไปแถวๆนี้เลย
เอาเชือกมัดไว้ไหม
อยากปัดไป มาหาแล้วแม่ปูเดี๋ยวแม่ปูได้สามโตแล้ว
มัดไว้ให้หน่อย
ตาดี
นี่นะครับรายงานจากลำห้วยทรายขาว บรรยากาศย่ำคืน น้ำล้นฝายน้ำล้นครับผม ทางฝุ่นเพิ่นกันรอแล้ว ฟังทางฝุ่นเพิ่นก็มี <laughs> บรรยากาศ หาปลา เอายายสมเอา ได้วะ <laughs> อืม เอา หาแล้วมูนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย
มีหอยไฟด้วย
คืนนี้ เออถ้าคืนนี้ถ้าฝนตกลงมาอีก น้ำก็สิล้นลงมาอีก
ถ้าใส่เกิบมาปะเนี่ย
ใส่รองเท้าบูทมาอย่างเงี้ย
นี่ใส่เกิบ
เอา
ถอดไปบ่
ใส่บูทเราจะมันขาด
ไม่เอามาถอด
เลิกว่าทั้งนั้น
บ่
บ่เลิกเลย
ทั้งนี้ยังตื่น
โอ้ หาปลาได้นี่
ตรงนี้คือมืดเลย
หืม เอานี่ตัวนึงอ่ะ นี่ นี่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 ปลาตัวนึงอ่ะ นี่นี่นี่ลอยอยู่นี่ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อันนี้ นี่ไงปลา ปลา นี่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 ตัวนึงอ่ะ จับเอาไหม
อยากคิดถึงบ่ ไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว ตัวนี้ตัวใหญ่ไงวะ <laughs> มันคือตัวใหญ่คือปลาเกาหลี ครับสภาพน้ำตอนนี้ก็ ลดลงลดลงแล้วครับสภาพน้ำตอนนี้ คือน้ำกำลังลดลง ก็บ่แห้งพอตอนกลางวัน ข้างล่างเพิ่นก็พอได้อยู่พุ่น อยู่เบิดมือเบิดค่ำคือกัน ฮะ เอาเบ็ด เอาเบ็ด ใส่ใส่เหยื่อปลอม ลงมานี่ มันล่อปลานี่อาจจะได้อยู่ ปลากดปลากดครับพี่น้อง อาจจะมีปลากด ปลากดนะ แย่งมึงแย่งมึงไก่ๆว่าพญานาคเนาะพี่น้องเอ้ย ที่แทนมาก็ไม่ว่าขอนไม้พี่น้อง ไม่น่าเชื่อดูครับพี่น้อง ถึงใหญ่ถึงเหงา เอ้ยถึงใหญ่ถึงเหงาพี่น้อง